สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะเกิดแล้วสำหรับ Young Story นะครับผมเทปที่สองนะครับสำหรับหัวข้อและคอนเทนต์นี้ เนื่องจากว่าคลิปนี้มีคำพูดหรือว่าศัพท์บางคำที่ค่อนข้างที่จะอ่านยากพอสมควร แล้วก็เผลอพูดเร็วไปค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเลยมาอัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าคลิปนี้มีการพูดเร็วไปหรือพูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยมาก่อนเลยนะครับผม ในซีรีส์ High and Low อย่างที่เรารู้กันนะครับว่านักแสดงแต่ละคนที่มารับบทต่างๆในซีรีส์นั้นล้วนแต่เคยผ่านการแสดงมาอย่างมากมาย และมาคราวนี้ครับผมได้ยกเอานักแสดงส่วนหนึ่งที่เคยรับบทในจักรวาลของโทคุฮีโร่หรือโทคุซัตสึฮีโร่หรือพวกมาสค์ไรเดอร์ Ultraman Super sentai อะไรประมาณนี้นะครับว่ามีใครกันบ้างใน High and Low ที่เคยรับบทในจักรวาลของฮีโร่โทคุกันบ้างนะครับซึ่งมีอยู่หลายคนมากครับในคลิปนี้ผมขอยกมาสัก เจ็ดแปด คนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน part สองนะครับผมนี่ มาถึงคนแรกครับคนคนนี้ใครก็น่าจะทราบกันดีนั่นก็คือพี่หมูของเราหรือ Murayama โยชิกิผู้นำแห่งโรงเรียนมัธยมปลายโอยะของเราที่รับบทเป็นโกไคบูในซีรีส์ชุดโกไคเจอร์นะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มนะ คนต่อไป Kizzy ตัวละครสมาชิกจากไวรัสคอลตัวละครสาย แอล จี บี ที ที่พี่แกเคยรับบทเป็นโกชิจิมะหรือมาสค์ไรเดอร์มัชในซีรีส์ Mask Rider Dive นะครับผมว่าถึงกลุ่มสมาชิกไวรัสคอลกันไปแล้วก็ไปกันยาวๆเลยนะครับอีกคนหนึ่งครับ โคเซตอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผมหนึ่งในสมาชิกที่ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ในกลุ่มไวรัสคอลเคยรับบทเป็นเรียวมัสดะหรือมาสค์ไรเดอร์กรีดอนและมาสค์ไรเดอร์คุโรคาเกะแห่งซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไกมูครับผมสนุกมากนะครับสำหรับไกมูลองไปหาดูกันได้ครับผม และสมาชิกคนสุดท้ายในกลุ่มไวรัสคอลในคลิปนี้นั่นก็คือเรซซี่เคยรับบทเป็นทาคาฮารุ อิกาซากิหรืออาคานินเจอร์ในซีรีส์นินนินเจอร์นะครับผมขบวนการนินจาอะไรประมาณนี้นะครับขอย้อนกลับไปหาสมาชิกแห่งโรงเรียนมัธยมปลายโอยะกันอีกนิดหนึ่งนะครับกับนาคาโซโนะนักเรียนรุ่นเดียวกับ Murayama ผู้ที่เคยรับบทเป็นเอนเทอร์หรือดาร์คบัสเตอร์ในซีรีส์โกบัสเตอร์นะครับผม มาถึงเรารูทบอยกันสักหน่อยมีอยู่คนหนึ่งครับที่เคยได้รับบทเป็นพระเอกในซีรีส์ Mask Rider ไกมุนั่นก็คือยูแห่งทีมรูทบอยที่เคยได้รับบทเป็นโคตะคาซุระบะหรือ Mask Rider ไกมุที่บอกได้เลยว่าส่วนตัวแล้วเป็น Mask Rider เรื่องสุดท้ายที่ผมมีโอกาสได้ดูและติดตามจนจบนะครับหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ดูอีกเลยเพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับผมอ้าวนอกเรื่องเฉยนะครับมาต่อกับตัวละครจากกลุ่มครอบครัวที่ไม่มีวันล้มอย่างครอบครัวดารุมะเขาคือชูคาโต้ตัวละครสายบ้าพลังจากครอบครัวดารุมะเคยรับบทเป็นเรอิโตะอิกากุริผู้แปลงร่างรุ่นที่สามของ Ultraman ซีโร่หรือร่างประทับรุ่นที่สามอะไรทำนองนั้นนะครับอารมณ์เหมือนร่างทรงเลยครับ <laughs> เพราะว่าถึงตัวละครฝั่งเลวใน High and Low กันบ้างนะครับอย่างพวกคุริวกรุ๊ปที่มาคราวนี้เป็นตาของคิรินจิหนึ่งในสมาชิกตัวละครเบ้แห่งกลุ่มคุริวเห็นเขากากๆแบบนี้เขาก็เคยได้รับบทเป็นคิริยะคุโจ หรือ Mask Rider Racer หรือ Razer นะครับในซีรีส์ Mask Rider เอ็กซ์ แปด อ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับชื่อซีรีส์นะครับชื่อผมนี่อ้างอิงมาจาก Translate ของ Google มาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งไอตัวเรเซอร์เนี่ยเหมือนพี่แกจะกลายเป็นร่างมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับผมคือกลายเป็นร่างมอเตอร์ไซค์ให้พระเอกขี่อีกทีหนึ่งนั่นแหละครับผม เบก็ยังเป็นเบอยู่วันยังค่ำนะครับ <laughs> ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยตัวละครฝั่งเลวอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างฮิไรแห่งกลุ่มดาวเห็นหน้าบองเบลแบบนี้พี่แกผ่านการแสดงในสายโทคุฮีโร่มาอย่างโชคโชนมากเลยนะครับอาทิรับบทเป็นเคนชิโดหรือเซเซอร์ไลออนในแกรนเซเซอร์โคตรเก่าเลยครับบอกเลย <laughs> และยังได้จอยในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คิบะในบทบาทของโอทยะคุเรนไนหรือมาสค์ไรเดอร์อิสะหรือจะไปโผล่ในซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์บิลในบทของคาซุมิสวาทาริหรือมาสค์ไรเดอร์กริสด้วยนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆว่าใครเป็นใครกันบ้างนะครับผมในจักรวาลโทคุฮีโร่จริงๆถ้าสมมติอยากจะยกผลงานการแสดงมาตั้งแต่เริ่มๆเลยเนี่ยมันจะเยอะไปนะผมและบางเรื่องเนี่ยก็ไม่รู้จักด้วยนะครับผมก็แค่ยกมาในส่วนของที่มัน mass mass ละกันนะครับผมในส่วนของซีรีส์ Mask Rider หรือว่าพวกโทคุฮีโร่ที่ผมได้พูดไปเนี่ยเอาตามตรงนะครับใน ประเทศญี่ปุ่นของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มองโทคุฮีโร่เป็นเรื่องของเด็กซะเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ cast นักแสดงเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงกันอย่างจริงจังเลยนะบางคนนี่คือแบบไม่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อนก็มาออดิชั่นผ่านการเป็นพระเอกบ้างตัวละครรองบ้างของซีรีส์จักรวาลของพวกโทคุฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ Ultraman หรือว่าจะเป็น Super sentai หรือว่าฮีโร่แขนงอื่นนะครับผมก่อนที่จะเข้าการแสดงนะครับผมอ่าคือเราเคยเห็นดาราชั้นนำหลายๆคนนะครับของ ประเทศญี่ปุ่นที่เคยได้รับบทเป็นตัวละครหลักๆตัวละครรองบ้างที่ยังอยู่ในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์และตอนนี้เขากลายเป็นดาราชั้นนำนักแสดงชั้นนำของญี่ปุ่นไปแล้วก็มีหลายๆคนนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ